เมื่อพูดถึงการรักษาความปลอดภัย เราพบว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ของธุรกิจทั่วไปนั้น ไม่ได้เตรียมพร้อมรับมือกับการโจมตีทางไซเบอร์เลย การปกป้องข้อมูลนั้นง่ายดายกว่าที่คิด Microsoft สามร้อยหกสิบห้า Business Premium ได้รวมเอาความสามารถในการรักษาความปลอดภัยขั้นสูง เข้ากับเครื่องมือที่ใช้ในการทำงานร่วมกันเอาไว้ ช่วยให้คุณดำเนินธุรกิจได้อย่างราบรื่น และนี่คือ ห้า วิธีที่ Microsoft สามารถช่วยธุรกิจของคุณได้ ข้อแรก ในเรื่องของการสื่อสารและการทำงานร่วมกันที่ง่ายดายมาก ถ้าคุณอยากประหยัดเวลาในการสลับแอปไปมา หรือการค้นหาไฟล์ต่างๆ ให้ใช้ Microsoft Teams เพราะพนักงานของคุณจะทำงานร่วมกันได้แบบ Real Time ผ่านการแชทและประชุมออนไลน์ จะแชร์ไฟล์หรือสร้างเอกสารร่วมกันก็ได้ ทั้งหมดนี้ทำได้อย่างสะดวกจากแอปเดียว ข้อ สอง พนักงานที่ไม่ได้ทำงานอยู่ในออฟฟิศเป็นประจำ อาจต้องการเข้าถึงข้อมูลจากที่อื่น แต่ก็กลัวถูกแฮ็กผ่านทางอีเมลและรหัสผ่าน การยืนยันตัวตนมากกว่าหนึ่งปัจจัยช่วยคุณได้ โดยใช้สิ่งอื่นยืนยันนอกจาก password เช่น รหัส PIN ซึ่งพิสูจน์แล้วว่าสามารถขัดขวางการหลอกเอาข้อมูลประจำตัวได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์และช่วยป้องกันกรณีรหัสผ่านหายหรือถูกขโมยได้ อีกทั้งนโยบายในการเข้าถึงแบบมีเงื่อนไข ยังช่วยให้คนที่ได้รับอนุญาตเท่านั้นที่จะเข้าถึงข้อมูลของบริษัทได้ ข้อ สาม Microsoft สามร้อยหกสิบห้า Business Premium ช่วยป้องกันคุณจาก Phishing และ Ransomware โดยการสแกน malware แบบตลอดเวลา โดยใช้ เอ ไอ เทคโนโลยี ทำการสแกนไฟล์แนบและลิงก์ต่างๆในเอกสาร รวมไปถึงสแกนในอีเมล Teams และ OneDrive อีกทั้งเทคโนโลยีป้องกันการปลอมแปลง ยังช่วยปกป้องคุณจากการขโมยตัวตนได้ด้วย นอกจากนี้ยังช่วยขัดขวาง Ransomware แอป หรือสคริปต์ใดๆ ไม่ให้เข้าถึงไฟล์ของคุณได้ ข้อ สี่ ปกป้องข้อมูลสำคัญ บางเวลาคุณอาจต้องการจัดการกับข้อมูลลูกค้า หรือข้อมูลบัตรเครดิตเป็นต้น ด้วยความสามารถในการป้องกันข้อมูลของ Microsoft สามร้อยหกสิบห้า Business Premium ช่วยในการ encrypt เข้ารหัสเพื่อคุ้มครองข้อมูลความลับไม่ให้รั่วไหล หรือสูญหายโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ และยังป้องกันการเข้าถึงที่ไม่ได้รับอนุญาตอีกด้วย ข้อ ห้า รักษาข้อมูลเกี่ยวกับงานในอุปกรณ์ส่วนตัว ทุกวันนี้พนักงานใช้โทรศัพท์มือถือหรือแท็บเล็ตส่วนตัวในการทำงาน ดังนั้น Microsoft สามร้อยหกสิบห้า Business Premium จะช่วยป้องกันการบันทึกข้อมูลที่เป็นความลับของบริษัทลงในพื้นที่ส่วนตัว โดยนโยบายในการจัดการแอปบนอุปกรณ์มือถือ จะช่วยแยกแอปที่ใช้ส่วนตัวและงานออกจากกัน อนุญาตให้มีการลบข้อมูลงานออกได้จากระยะไกล หรือลบในกรณีที่พนักงานลาออกได้อีกด้วย Microsoft สามร้อยหกสิบห้า Business Premium ทั้ง ห้า ข้อ ช่วยให้งานของคุณปลอดภัย ไม่ว่าคุณจะทำงานอยู่ที่ไหน ใช้งานง่าย ประหยัดค่าใช้จ่าย จบด้วยแพ็กเกจเดียว